สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับเจ้ากบเบโก้เหมือนเดิมนะคะ พอดีเสี่ยตั้มจะขายออกทั้งสองคันเลยค่ะ
เดี๋ยวไปจอดที่ไหน
เดี๋ยวไปจอด แล้วค่อยว่า
เข้าเลยรถ ผมไม่เข้าหรอกผมจะพักกันเงินก่อน
ก็จะมีเสี่ยท็อปนะคะ แล้วก็เสี่ยมิม
อ่ะอันนี้ไปเอาดินได้เลยผ่าน
แล้วก็ว่า พี่ วุฒิ
ผ่าน
ดัมซิ่งดินด่วนนะคะ
น้อง
แอบ
อันนี้ไม่ต้องห่วงเลยเอา
พ่อกับเรือมาพ่อ
พ่อของมีพ่อหมายถึงพ่อไปไหน
ฮะ นี่แล้วถามมัน
แล้วพังมี
เล่าทางนี้อยู่บ้าน
อ๋อ
แล้วพังมีแบบรถไม้เป๊ะมาเลย
อ๋อ
แต่ว่าพ่อยังไงเราตรงนี้
เออบอหรือแล้วถามนี้
เราทางกี่บาทเนาะไป
ไปบอลเลี้ยวไปเลย ซื้อรถมันก็ต้องซื้อเต็มไปต้นลงเลย
หมออยู่ไหน
นู่นไปแอบอยู่นู่น
ฮะ
ก่อกวนนี่ก่อกวนนั่นนี่ก่อกวนนั่นนี่
ไปนั่งน้ำตาไหลอยู่นั่น
เรามาด้วยกันหรือเปล่า
พี่
ไม่ได้บอกล่วงหน้านะคะ
ก็พี่เบรกกระทันหันทำไม
ว่าจะเอาคนมาดูรถนะคะ
พี่ได้เลี้ยวออก
หน้า
มาแบบเซอร์ไพรส์เลยนี่
ผม ได้หักออกนี่โดนไปท้ายพี่เลย
หน้าเวอไปเลยนะลูกน้องก็
เดืองเลย ผมมองหลังครับ
สงสารอยู่ลูกน้องจ๋าก็จำเป็นเนาะ
ถ้าเป็นรถตู้ก็ไม่เหลือ หนัก เอาไหมเอาไหม
คันนี้ก็จะเป็นฮีโน่หน้ายักษ์นะคะ
ต้นดีมากปัด
ไม่มีควันนะคะ
ด้านนี้ต้นดี
ผู้ใดเอาไปนี่ใช่โอ้ยลืมเข้า เอาไปบรรทุกเลยไม่ต้องไปเสริมอีก
ตัวงานหมอไม่เลย จบไหมครับ นะ เอาหัวลงกันนะครับ
รับรองนะคะถ้าใครเอารถ ได้รถกับเสียตั้ม
เดี๋ยวเราไปดูเขาใส่ดินถอยไปเลยจะดูใส่ดิน
ยอมนะคะชอบนะพี่น้องนะ
เดี๋ยวดูใส่ดินครับ เราต่อเนื่อง
กินจะพักพอดีนะ
อ๋อฝั่งนู้นฝั่งนี้ มีเงาสามตัว
ระบบไฟใช้ได้เบิด ระบบไฟใช้ได้เบิด ไม่ความเร็วก็ใช้ได้เบิด
เนาะ สีเสียโกรธ
มันเครื่อง น้ำมันเครื่องกับยางเตรียมพร้อมกัน
ถ้าเกิดว่าใครซื้อไปก็จะลืมเปลี่ยนน้ำมันเครื่องน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์น้ำมันเฟืองท้ายคุณจะเปลี่ยน
เกียร์พ่วงไฟ ไฟบ้านตรงนี้ไอ้เบิร์ด
ได้รางอยู่บ้านได้รางอยู่บ้าน
ใช่ไงเนี่ย
ไอ้ไง
ใช่
เดี๋ยว
คันนี้ก็จะขายนะคะนี่
แปด
ค่ะเสี่ยตั้มก็จะขายเป็นแพ็คคู่เลยนะคะ เจ้าฮีโน่หน้ายักษ์ แพ็คคู่ในราคา 1,400,000 นะคะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะจบกันที่ราคาเท่าไหร่ ค่ะสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ